คุณเคยตกหลุมรักใครไหมครับ แล้วก็สุดท้ายก็มาเจ็บใจที่หลัง ว่าจะได้เขาเป็นแฟนไหมนะ แบบนี้มันก็แพ้ตั้งแต่เริ่มแล้วดิ
Kana Beats.
ฉันเคยเป็นคนแรกที่รักใครมาก่อน ฉันบอกกับเขาว่าฉันรักเธอมากกว่า แน่นอนล่ะ แน่นอนแหละไหม ก็แน่นอนแน่นอนไหม เพราะตกหลุมรักเธอมากมันทำให้ฉันนั้นคิดไปไกล ถ้าแล้วเธอคงไม่หันกลับมามองฉันเนี่ยบางทีมันอาจจะยากที่เราอยู่ right here ก็เพราะมันติดที่ friend zone หรือบางทีมันอาจจะยากก็สารภาพและ say no ขอเป็นแฟนได้ไหมอะ นี่ตกหลุมรักเราใช่ปะ จะบอกอะไรเธอให้นะ ว่าถ้าเกิดว่าตกหลุมรักเท่ากับคำว่าแพ้ เธอคงจะเข้าใจนะเพราะเธอนั้นเป็นคนที่เริ่มแรก ฉันเคยเจ็บปวดกับมันในคำว่ารักเพราะฉันเป็นคนแรกที่เริ่มไปทักซะก่อน เพราะถ้าเธอตกหลุมรักก็เท่ากับเธอนั้นแพ้ You know, if you love I don't wanna feel my data. I don't wanna put it gonna throw my face out. Oh, oh. แค่อยากให้เธอได้รู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากที่สุดแค่นั้นเอง บางทีมันก็อาจจะยากที่อยากบอกรักแต่ไม่ได้สักที ก็เพราะสเปคที่มันตรงกันตามผมไม่อยากได้แฟน girl you my queen เพราะว่าตกหลุมรักเธอก่อนฉันเลยอยากแต่งเป็น R&B จะว่าเปลี่ยนมาแรปจะเปลี่ยนมาแรปจะเปลี่ยนมารักฉันบ้างสักทีดิ Cause girl you my sunshine we will waiting until dawn ที่อยากจะมีความสุขขอร้องให้เธอมาอยู่ก่อนนะแต่ว่าฉันแพ้แล้วอะ ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าตกหลุมรักเท่ากับคำว่าแพ้ เธอคงจะเข้าใจนะเพราะเธอนั้นเป็นคนที่เริ่มรัก ฉันเคยเจ็บปวดกับมันในคำว่ารักเพราะฉันเป็นคนแรกที่เริ่มไปทักซะก่อน เพราะถ้าเธอตกหลุมรักก็เท่ากับเธอนั้นแพ้เท่ากับคำว่าแพ้ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วเพราะฉันนั้นเป็นคนที่แพ้ ฉันต้องเจ็บปวดใจกับมันอีกครั้งเพราะฉะนั้นเธอเป็นคนแรกที่เข้าไปทักซะก่อน เพราะว่าฉันตกหลุมรักก็เท่ากับฉันนั้นแพ้ ฉันนั้นแพ้ ฉันนั้นแพ้ รู้เธอรู้เธอ Oh, oh.